เป็นอัตลักษณ์เฉพาะของพรรคการเมืองเก่าแก่อย่างพรรคประชาธิปัตย์ที่ช่ำชองการใช้ภาษาและสำนวนโวหารจนสร้างประเด็นใหม่ได้อย่างต่อเนื่องล่าสุดกับกรณีการเปิดเผยข้อมูลเรื่องราวการถูกทาบทามให้เข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยโดยเรื่องนี้เกิดขึ้นจากนายสุเทพ เทือกสุบรรณ สส.สุราษฎร์ธานีพรรคประชาธิปัตย์เป็นผู้ออกมาเปิดประเด็นบนเวทีปราศัยว่ามีสตรีสูงศักดิ์2ท่านกับสุภาพบุรุษอีก1คนมาเจรจาทาบทามให้เข้าร่วมรัฐบาล พร้อมระบุว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ส่งให้มาพูดคุยเพื่อแลกกับการให้หยุดเคลื่อนไหวคัดค้านเรื่องพระราชบัญญัติปรองดองและการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังเดินหน้าจนทำให้หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายยงยุทธวิชัยดิษฐ์ต้องออกมาตั้งคำถามว่าขอให้เปิดเผยให้ชัดมาเลยว่าใครเป็นคนไปทาบทามพรรคประชาธิปัตย์เพราะไม่อยากให้มีการกล่าวลอยๆขึ้นมา แต่ก็ไม่มีคำตอบใดๆมีเพียงการประสานเสียงจากนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ออกมาบอกว่าได้แจ้งให้ผู้ใหญ่ในพรรคทราบแล้วและยืนยันจุดยืนของพรรคที่ไม่คิดจะร่วมงานกับพรรคเพื่อไทย แต่ไม่นานก่อนหน้านี้ได้เกิดกรณีการเปิดเผยข่าวที่ระบุว่าพันตำรวจโททักษิณไปเจรจากับแกนนำกลุ่มพูโลถึงกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียกระทั่งมีการออกมายืนยันจากสมาชิกสภาที่ปรึกษาการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ระบุชัดเจนว่าข่าวชิ้นนี้น่าจะมาจากการปล่อยข่าวของสมาชิกเครือข่ายขบวนการพูโลเพื่อหวังยกระดับตัวเองโดยหน่วยข่าวความมั่นคงได้หยิบมารายงานในที่ประชุมและยังไม่มีการยืนยันใดๆซึ่งจากนั้นก็ไม่มีคำอธิบายจากพรรคประชาธิปัตย์ว่าเอาข้อมูลมาจากไหนอย่างไร ซึ่งพฤติกรรมในลักษณะนี้เกิดมาตั้งแต่อดีตเมื่อครั้งการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายบรรหารศิลปอาชาอดีตนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2539 โดยนายชำนิ ศักดิเศษซึ่งเป็นนักการเมืองหน้าใหม่ในตอนนั้นได้รับมอบหมายจากผู้ใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์ให้นำหลักฐานเป็นสำเนาใบแจ้งเกิดของนายบรรหารที่ข้อความลางเลือนคล้ายกับการผ่านการถ่ายสำเนามาหลายครั้งมาใช้เป็นหลักฐานในการอภิปรายตามพล็อตเรื่องที่ระบุว่านายบรรหารเป็นคนต่างด้าวขาดคุณสมบัติในการเป็นนายกรัฐมนตรี แต่เมื่อเวลาผ่านไปนายชำนิทำความเข้าใจอะไรบางอย่างกับนายบรรหารได้สองพรรคการเมืองนี้เลยยังสามารถมาร่วมงานทางการเมืองได้อีกครั้ง หรืออย่างในกรณีการชูประเด็นเรื่องที่ระบุว่าพันตำรวจโททักษิณมีความต้องการอยากเป็นประธานาธิบดีเรื่องนี้ถูกปั่นกระแสในช่วงก่อนการรัฐประหาร 2549 โดยการเปิดเผยจากนายสุเทพเช่นกันแต่ในที่สุดเมื่อเวลาผ่านไปก็ไม่มีเค้าลางเรื่องนี้เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย นอกจากนี้การชุมนุมทางการเมืองในช่วง 2 ปีที่ผ่านมากับการจุดกระแสเรื่องชายชุดดำและกองกำลังไม่ทราบฝ่ายแต่ไม่พบความพยายามในการล่าตัวชายชุดดำและกองกำลังไม่ทราบฝ่ายแต่อย่างใด อีกทั้งยังมีเรื่องของรายการผังลมเจ้า ที่สุดท้ายกรมสอบสวนคดีพิเศษได้ลงมติสั่งไม่ฟ้อง เนื่องจากไม่มีหลักฐาน ท้ายที่สุดก็มีแต่คำกล่าวของนายสุเทพที่บอกเพียงว่า ไม่เข้าใจว่าทำไม DSI ถึงสรุปคดีแบบนี้ พร้อมประกาศว่าจะเดินหน้าเรื่องนี้ต่อ ด้วยพฤติกรรมรูปแบบนี้จึงไม่น่าแปลกใจที่เมื่อมีการเปิดประเด็นย่อมสร้างความฮือฮา แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับพบว่าไม่มีอะไรในกอไผ่จนทำให้การเคลื่อนไหวในลักษณะนี้เป็นรูปแบบเฉพาะของพรรคประชาธิปัตย์ไปแล้ว ปุญญิสา เพ็งบุญมา Voice TV รายงาน